วันนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็มี
เฮ้ย เอา มาแล้วมาแล้วไกลแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้
สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับน้าวัลย์ พรานมัจฉานะครับ เอ่อวันนี้ผมก็ จะ ตี พี อี แรกเลยครับ คือ มาอ่อยชะโดครับ แล้วก็ตีเหยื่อสดชะโดว่า พี อี แรกนี้จะเป็นยังไงบ้าง อ่าตรงนี้ก็หมายข้างหลังก็น้ำ ลดไปเยอะครับ อ่าตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อ่างรัชโลทรครับผมอ่างเก็บน้ำ ชะโดที่นี่ชื่อดังมากครับ นี่ครับหมายนี่ข้างหลังนี่สวยมากเลยครับ ก็ เดี๋ยวไปกันเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงเช้ากว่าแล้ว อ่า เราต้องลงแล้วครับผมอ่าไปกันเลยครับ
นี่ครับก็วิธี
บอก อกไก่
อกไก่ครับ
เราจะไม่เอาหนังมัน
เออเราไม่เอาหนังแล้วก็ เดี๋ยวเราจะหั่นเป็นชิ้นใช่ไหมป๋า
ใช่
อ่านี่ครับเราต้องให้ผู้ชำนาญทำครับที่
เสร็จแล้วเราจะเอา ซอสใส่
ซอสใส่
อ่าเราเอาไปทอดเอาไปทอดรสดีด้วยอร่อยเลย
รสดีด้วยไหม รสดีด้วยพริกไทย
ใช่พริกไทย ทอด
<laughs>
อร่อย
เพราะว่าเมื่อกี้เราก็อ่อยไปแล้วตอนนี้ก็มาหั่น
อ่า อ่าถุงไม่มี
ถุงผมว่าถุงเดียวเอง
ถุงก็ใส่ไว้
เออ
อ่า เดี๋ยวเราเริ่มหั่นกัน วันนี้ไม่ได้เอาเขียงมาวันนี้
เอออ๋อเหรอ
อากาศมันก็จะหนาวหน่อยนะอากาศมือสั่น
เออ อากาศ ดีครับ หั่นยาวๆจนอกไก่เนี่ย
แล้วแต่ครับหั่นให้มันตามเนื้อไปมันจะได้ไม่เกี่ยวไม่ขาด
เออเดี๋ยวตามเนื้อครับ ใช่ตีไปแล้ว ไม่ขาดเห็นไหมดีครับ
อ่าหั่นตามยาวไปอย่าไปหั่นขวางเนื้อ
นี่
เห็นไหมเส้นเนื้อมันจะมาอย่างนี้ไหมเราก็หั่นเลย
อ่า ดีครับ
หั่นตามเส้นเนื้อไป
ผู้ชำนาญเลยครับ
เวลาตีมันจะไม่ไม่ขาด
อ่า
เนี่ยเราก็ดู ตรงไหนที่มันเป็นมันๆเนี่ยเราก็เอาออก มันๆนี่ตะเพียนชอบนะ
อ่า
ตะเพียนจะเข้ามากินเยอะมาก
ดีครับวิธีหั่น ดีเลยครับ รับรองครับคือเราตีไปอ่ะจะไม่แตก ดีครับเนื้อจะไม่ฉีก
อ่า
ดีครับแจ๋วเลย ไปครับเดี๋ยวเราลงไปดูเลยครับทุนเราจะอยู่นู่นเพิ่งอ่อยไว้แล้วไปครับตามกันต่อ อะไรตะกัวใส่นั่นเลยป๋าอ้าวพร้อมลุยครับไป
ไป สู้
นะตะกัวป๊าด
ลากมาเอง
ฟันกัดฟันกัดอ๋อป๋าลากมา
อืม ไป ไปบันเทิงก่อน
ไปเป็นเทิร์นก่อน
ค่อยมาเดินหา
เออ
ลากขึ้นมา
เออ ส่วนชุดนู้นอีกชุดหนึ่งอยู่โน่น
อืม
ชุดน้าเจด
เดินตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นสองเริ่มอยู่
เออ
ทำเอาไว้แถวนี้ก็ได้ โอเค
ไปอีกไปอีกไปอีก พอละ แค่นี้ถึงแล้วมั้ง นี่ครับทุนเหลืองเลย
ปล่อยลงน้ำไปเลย ไม่จม
อ่ะลุยกันครับ อ่ะมาครับพร้อมครับ
ไป
ก็ไก่แล้วก็หันมาแล้ว วิธีครับวิธีเกี่ยว นี่ครับทีแรกปึ๊บ นี่ครับเอาแล้วเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่
เอาแล้วเข้าแล้วนี่ครับร้อยสองที อ่ะไปกันครับ มาแล้วมาแล้วโชว์เข้ามาแล้ว สำคัญลอกห้าพันหกพัน แล้วก็ สาย สายนี่หกสิบปอนด์ขึ้นครับสายเอ็น
อะไรวะก้อนหิน
เดี๋ยวผมจะบอก วิธีนี้นะครับ วิธีสังเกตว่า ปลาชะโดมาหรือเปล่า หนึ่งแรกนะครับถ้าสายตึง เราใช้การสัมผัส ใช้นิ้วเกี่ยว เวลาปลาดึงเราจะรู้ครับว่าปลาอะไร เกิดปลาชะโดนี่ก็จะกระชากดึงไหลเลย ครับมาตามดูกันครับ เดี๋ยววิธีเดี๋ยวผมจะมีบอกให้ละเอียดอีกทีนะครับ จิบหัวแล้ว เริ่มมีเริ่มมีอาการแล้วครับ เริ่มมีอาการแล้ว เอาอยู่ไหม
โอ้ยเปลี่ยนคันเถอะเว้ยเบ็ด
เป็นมันหงายตัวนั้นนะป๋า
เออ
หงายหมดเลย
เฮ้ย
อ่าอืม อืมเอาย้ำ อ่า ใหญ่เลยใหญ่ นะลูก เกี่ยวสายเปล่า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
มา อุ๊บอืมมาใหญ่ขนาดไหนมา มาแล้วอุ้ยใหญ่ใหญ่โอ้ย
หวานหน่อยบังหวานหน่อย
อุ้ยอุ้ยตรงนี้อุ้ยโอ้เอ้ยเอาหลังนะ ใจเย็นนะ อุ้ยใหญ่ ฮึบเอ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ยลากลงน้ำเฮ้ย เอา มาแล้วมาแล้วไกลแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ย สุดยอดโอ้ยหมดแรงเลย
หมดแรงเลยคอย
เหนื่อยเลย โอ้
ตัวนี้
โอ้ แจ๋วแจ๋ว มาแล้ว เสียคนแล้วนี่
แรกขึ้นแล้ว
ป๋า มันดึงออกเลย
สามกว่าสามกว่า
น่าเกือบสี่ตัวนี้
โอ้หมดแรงเลย
เหนื่อยเลย ดีนะครับ ลอกเบอร์หกพันช่วยได้ อัดอย่างเดียว
เอาบ้างให้ครับ
แจ๋ว ด้วยว่าแล้วมันต่อตึ๊ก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 เฮ้ยรูดป๋าโอ้โห โอ้ย ต้องปิดตาเบ็ดแล้วเนี่ยป๋า
อะไร
โอ้ยใหญ่ด้วย
แรกก็หลุด
โอ้ยมาถึงนี่แล้ว โอ้ย ตึ๊กตึ๊กแล้วก็ดืดตึ๊กตึ๊กแล้วก็ไอ้โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่อุ้ยไม่ได้วัด
อะไรเนี่ย
ไม่อยู่ เฮ้ย วิ่งน่าจังหวะเมื่อกี้จังหวะแรกอะดี เจ๋ง ตึ๊บปึ๊ดเลยอะตึ๊บ ตรงน่วงเลย ใช่ไหม ตอนนี้ปลากำลังเข้าเลยจิบหลังทุนอีกแล้ว
เลยเลยขึ้นไปเลย
ตอนนี้เข้าสี่ เข้าสี่แต่หลุดหมดเลยครับนี่พันทุนหนึ่ง หลุดสาม ต้องใจเย็นครับ ระบบสัมผัสด้วย ตีถือกินไว น่ะขึ้นจิบอีกแล้ว
โชว์ได้เลย อ้วน
ฮึบฮึบมาแล้วมาแล้ว
อ่า
มาแล้ว ลากไป ลากไป ลาก ไม่ต้องย้ำแล้ว
ป๊อกนะ
ไอ้ป๊อก
ว่าแล้ว
ไอ้ป๊อก มาแล้ว มาแล้วแต้มแรก
โอ้โห
โอ้โห ป๊อกตัวใหญ่หลุด
ป๊อกไอ้ป๊อก
เออ อ่ะแจ๋ว ป๊อกก็ป๊อก ว่าแล้วมันต่อตึ๊บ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 
มันขึ้นเบาเอา
เออโอ้ยป๊อกเข้า
อืม มันอะไร
โอ้โหล่อหมุนเต็มเลย
ว่าแล้วมันขึ้นยิบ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 เลย
เออ ไอ้ป๊อกนี่เอง
ป๊อกทั้งนั้นเลย
แต่จับทีแรกที่ผมอัดมาแบบหนักตื้อเลยนั้น
อืม
มือ
เออ
ที่คันสั่นเลย
กำลังเข้าไงที่ไม่อยากลงไปกวนมันเนี่ย เบ็ดแม่งติดหมดเลยทุกท่านเลย
หมดแล้วมั้งเหยื่อ
เออ ว่าไปเอาลงน้ำไหม เอามือจับหัวผลักไประวังปากกัดนะ เออ ยกยกยกฝากระชังขึ้นหน่อยดิ
หมดแล้วมั้งคิดดึงโอ้โห หมดในวัดด้วย จะเท เรียบร้อยหมด เฮ้ไม่น่ามือไปจับกล้องเลย ไม่งั้นโดน
ระวังย้ายน้ำเข้าไปถึงมันมีนะเพื่อนนะ จับไว้ ร้องไงตัดไปแล้ว
โอ้ยโดนดิครับโดนดิครับ โอ้ย้ำดิครับย้ำโอ้ มาใหญ่หน่อย
ต้องไง ต้องไง
มา อึ๊บ เอาป๋าอืดเอา อึ๊บอืด ใจเย็นใจเย็น ไอตัวนี้มันโฉยเลย อึ๊บเอา อึ๊บ อึ๊บหนังนี้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้น้องใจเย็น ได้อยู่สามกว่า อึ๊บเรียบร้อย เอาจนได้ <coughs> หอบไปครับหอบเลยตัวนี้ ใจเย็นไปใจเย็น
แค่หักแล้วครับ
มาแข้งหักไปแล้ว
จับได้ไหม
เต็มเงี้ยงเลย
อ๋อพอกลับ
ยังไง ผมบอกแล้วต้องกลับเบ็ดได้ผลเลยที่ผมกลับเบ็ดไป เต็มเบ้า อืมใจเย็นป๋าใจเย็น อืมเข้าเต็มปากเลย
คิดดูถ้าเป็นคนขาคนจะเป็นยังไง
เออ อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเก็บคันนี้ก่อน เก็บช่วยเก็บช่วย เก็บช่วยเก็บสายช่วยเร็ว มาแล้วมาแล้ว มาครับแต้มที่สาม แต้มนี้ป๋ากิจจัดให้ เฮ้ยตัวนี้สวย มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อุ้ยมัน รอใต้น้ำเลย ไอ้งอมป๋าไอ้งอมเรื่อยๆไม่ต้องรีบ ไอ้งอม เอาตรงหน้าแล้วตรงหน้าแล้วมานี่แล้ว ไอ้งอมไอ้งอม สายสี่บวกได้ตัวนี้ เออไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อึ๊บขึ้นน้ำแล้วเสร็จป๋า ขึ้นน้ำแล้ว
นี่ยังไม่เข้ามาทาง
งัดหัวลอยยังไม่เห็นยังไม่เห็น อึ๊บ หัวลอยงั้นหัวลอย ยังไม่ยอมยังไม่ยอมใต้น้ำอยู่ ยังเห็นตัว ฮึบ
ไม่เท่าไร
ฮึบ ฮึบ ฮึบไอ
เฮ้ยสิบบวกว่าเจ็ด
เรียบร้อยอ้าว
มันหนักจัด
โอ้โหหนักจากหักเลยโอ้โหหัก โอ้ย แจ๋ว
หนึ่งพลาด
รุ่นเดียวกันเลย สามมากกว่า ไปเกาะกระชังดิ
ขี่
ไอ้ครีมนี้ปิ้นมันจะ
นะสาม ห้า ระวังหมามันกินอันนี้นะ
มาแล้ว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 
โนตีข้างนู้น
อืม ไปคนโตดีกว่า
เด็กเดินมาอีกก็ได้ ไม่กินเอายัง
เรียบร้อยครับ
อุ้ย
เอาละ
เอาเร็วจังหวะนี้
เอาเอาเอา
ติดแล้วครับ
ติดแล้ว
ติดปลาแล้วติดอะไรเนี่ย
ติดทุ่นครับ
เหมือนเดิม
ตีตั้งห่างทุ่นติดนี่ติดก้อนหิน
มันฉวยเลยป๋า
อืม
ฉวยหย่อน
เอา เดินพันเลยครับ
แจ๋ว
นาฬิกาในกระเป๋าเธอพี่หยิบให้แล้ว พี่หยิบใส่กระเป๋าเธอ กระเป๋าเครื่องเธอเนี่ยเครื่อง กระเป๋าเสื้อผ้า
มันขึ้นจิบแล้วนะครับพี่น้อง ติดอะไรวะหินหินหินแสดงว่าหินกองนั้นแน่เลย เอ็ม
เอ็มมายังครับเนี่ย
ขึ้นจิบอยู่มีหินมีหินอยู่ก้อนหนึ่ง
รักกันมาแล้วนุ่ม
อย่าลืมนะครับเมื่อปลากินเบ็ดแล้วทุกคนหมุนเบ็ดกลับขึ้นมาด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอาเลย
ย้อน ไม่อยู่
อืมเราเอาตอนเด็ดตอนนี้
จะได้ป๊อกลุมไม่แง่เลยเนี่ยปาเกตป๊อกป๊อก
แล้วเอ็มไปไหนครับเนี่ย
เอาไก่ครับ
ป๊อกกวนแล้ว
มาเถอะ หมูเปิด ใครเปิด
เสียเบียร์ขวด
รับเป็น หนึ่งขวด คาราบาวนะเฮ้ยใครตีลงไปอ่ะ นั่นไงเต็มทุ่นเลย
โอ้โห ทุ่นด้วย ข้อหมดแล้วเอ็มแล้วเนี่ย
เต็มทุ่นเลย ข้ามมา หมดโอกาสแล้ว จิบอยู่รอบนอกแล้ว ต้องตีห่างทุ่นกันนิดหน่อย
หัวหัวอยู่ข้างๆเลย
เพราะมันเยอะ ต้องขยับออกมาห่างทุ่นตรงนี้
อืม
อ๋อแต่ท่านเบรกแค่ลูก
เบ็ดเจ้าเมื่อวาน
เหรอ เต็มทุ่นเลย
อ๋อแสดงว่าติด แสดงว่า ผมไปคล่อมสายนะเอ็มอยู่
หมูเปิดดิ รถ รถ ปล่อยปล่อยมางี้มั่ง
อุ้ยหลุมปลาเบลอเลย หลุมปลาตรงนี้
ปลานิน
นี่พี่พี่ตีตรงนี้เนี่ยหลุมปลาเบลอเลย หลุมปลา
มาแล้วมาอีกแล้วเอาเอา มาอีกแล้ว วิ่งมาหาเลยตัวนี้ เฮ้ยโอ้ยวิ่งมาหาเอ้ย วิ่งมาหาตัวนี้เอ้าเอ้าแต่เป็นสามผมแล้วโอ้โหไอ้ป๊อก ตายป๊อกว่าแล้วมาไวเกินโอ้ย
เออนราช
แจ๋ว
นราช อุ้ย
โอ้ยเข้าทุนเลย
สายสายสายตกขวา สายตกขวา
เรียบร้อยแล้วทุน
มามา
มามามาอีกแล้วเอา เอา เอ้ยเอา
หลุด
เออขึ้นน้ำขึ้นน้ำขึ้นน้ำ
เบรกอะเบรกอะ เบรกอะหลังเบรกอะ
เอ้ยเบรกลืม มาแล้วมาแล้วเออ เออมา อยู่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 
เอาให้ขึ้นเอาให้ขึ้น
จะยอมแล้วเอ้ยเอ้ย
หลุดหลุด หลุด
เอ้
เออใจเย็นใจเย็น
ยเอา
โอ้หมดสิทธิ์ลุ้นแล้วลูกตา
<coughs>
ทีมอยู่ไหนอะ
มาแล้วกำลังใจมาแล้วกำลังใจ ฮ่าฮ่า อ่ะนายเอ็มมาขึ้นมาเลยครับ อ๋อต้องช่วยอ่ะ อ๋อลืมไป เออเดี๋ยวเอาขึ้นเลย ผลงานวันนี้ครับผลงาน ปึ๊บ นี่ครับมีไซโบอยู่ วันนี้ก็ถือว่าน้อยอยู่ครับ อ่า ปึ๊บอืม นี่ครับ ผลรวมก็กี่แต้มนะ เจ็ดแต้ม เจ็ดแต้มโหแจ๋วเลย เจ็ดแต้มครับสวยๆเลยครับนี่ สรุปผลงานครับสำหรับวันนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีไซโบอยู่ตัวนึงครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปดโลเลยครับตัวนี้ แล้วก็มีรองรองลงมาครับ
เนี่ยหายไปอันหนึ่งเลย
แจ๋วเลยครับ นี่เลยครับภาพรวม ก็อาทิตย์หน้าก็จะมีอีกครับคลิปชโดเป็น พี อี ที่สองก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กับทีมงาน ชโดปัก แจ๋วครับผม